สวัสดีครับ ผม Lung Maew และในวันนี้มีเรื่องสุดหลอนจาก roblox มาเล่าให้ฟัง โดยจะเกี่ยวกับผู้ใช้คนหนึ่งที่มีนามว่า 4nn1 เธอนั้นแปลก เธอนั้นแตกต่าง และสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอก็ยังหาคำตอบไม่ได้ แต่รับประกันได้เลยว่ามันหลอนและชวนขนหัวลุกแน่ๆ สิ่งที่เธอต้องเจอ สิ่งที่เธอต้องรับไว้ มันจะคืออะไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันในคลิปนี้เลยครับ เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นในเดือนธันวาปี 2016 นายเอกำลังเล่น roblox เหมือนกับทุกๆวันที่เขาเล่น ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่มาก แต่วันนี้มันต่างออกไป เพราะมีข้อความปริศนาทักมาหาเขา ชวนเข้าไปเล่น map ที่คนดังกล่าวสร้างไว้ โดยคนนั้นใช้ชื่อว่า 4nn1 ด้วยความสงสัยนะครับ นาย A ก็เลยลองเข้าไปใน map ของคนดังกล่าวดู ใน map ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรมากนะครับ มีบ้านหลังหนึ่ง มีต้นไม้ มีลำธาร แล้วก็มีตัวละครผู้หญิงอยู่ตัวหนึ่ง เป็นคนที่ชวนนาย A นั่นแหละ จากการพูดคุยก็เหมือนเป็นแค่การเข้ามาคุยแก้เหงานะครับ 4nn1 มักจะชวนนาย A เข้ามาพูดคุยในแมปดังกล่าวทุกๆวัน แต่หลังจากที่ทั้งสองคนรู้จักกันไปได้พักใหญ่นะครับ ทำให้นาย A เนี่ยได้รู้ว่าชื่อจริงของ 4nn1 นั้นก็คือแอนนี่ และเธอก็เป็นผู้หญิง ตามตัวละครที่เธอสร้างนั่นเอง ทั้งสองสนิทกันครับ มีการพูดคุย มีการเข้ามาหากันทุกวันในฐานะความเป็นเพื่อนนะครับ ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านั้น แต่แล้วหลังจากที่ทั้งสองเนี่ยเริ่มรู้จักกันไปได้สักพักใหญ่ คำถามที่แอนนี่เริ่มถามกับนายเอเริ่มต่างออกไป และแปลกขึ้นเรื่อยๆ อย่างคำถามแรก ที่แอนนี่ถามกับนายเอว่า เฮ้ นายเนี่ยเคยจับตะปูที่มีสนิมหรือเปล่า หรือว่านายเคยโดนตะปูที่มีสนิมทิ่มตามร่างกายไหม นายเอก็รู้สึกแปลกใจนะครับ เลยถามกับแอนนี่ว่าทำไมหรอ ตะปูมีสนิมมันทำไม และทำไมต้องไปทิ่มตามร่างกาย แต่แอนนี่ก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมานะครับ และจู่ๆแอนนี่ก็ log out ไป หนีออกไปจาก map ซึ่งนายเอก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะหมดเวลาเล่นเกมหรือเปล่า เนื่องจากทั้งสองอายุก็ยังไม่ได้เกิน 18 ปีนะครับ ยังเป็นช่วงมัธยมปลายอยู่ ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก อีกวันหนึ่งถัดมา ก็มาเจอแอนนี่ใน map ดังกล่าว แต่วันนี้แอนนี่ก็ถามคำถามแปลกอีกแล้วครับ แอนนี่ถามกับนายเอว่า นายเคยกินน้ำมันเครื่องไหม ซึ่งนายเอก็แปลกใจครับว่าแล้วทำไมฉันจะต้องกินน้ำมันเครื่องล่ะ แต่แอนนี่ก็ตอบกลับมาว่าเธอไม่อยากกินน้ำมันเครื่องเลย และเธอต้องทำใจอยู่นานกว่าจะกลืนมันลงไปได้ นายเอตกใจมากครับ และถามไปว่า พ่อแม่รู้ไหม ว่าเธอกินน้ำมันเครื่องมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เธอโดนแกล้งหรือเปล่า เธอโดนเพื่อนที่โรงเรียนทำร้ายหรือเปล่า แต่แอนนี่ก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับแล้วก็ log out ไป หลังจากนั้นแอนนี่ก็หายไปเลยครับ นานมากๆและกลับมาเจอกันอีกทีใน map ดังกล่าวแต่ครั้งนี้ต่างออกไปครับตัวละครของแอนนี่ตรงลูกตา มีรอยช้ำปูดสีแดงจากปกติแล้วแอนนี่จะเป็นคนที่หน้าตาสดใส ตัวละครสดใสครับ นายเอด้วยความที่สนิทกับแอนนี่มานานก็เริ่มที่จะถามว่าทำไมเธอถึงแต่งตัวแบบนี้หรอทำไมตัวละครของเธอถึงแปลกไป ทำไมเหมือนกับว่าตัวละครของเธอเนี่ยมันโดนทำร้ายเลย แต่แอนนี่ก็ไม่ได้ตอบอะไรครับ กระอักกระอ่วนที่จะตอบแล้วก็เบี่ยงเบนประเด็นไป และสุดท้ายพอโดนถามเข้ามากๆแอนนี่ก็ log out ออกไป และในทุกครั้งที่แอนนี่กลับมาเจอนายเอ ก็จะเห็นได้ว่ามีรอยฟกช้ำมากขึ้นเรื่อยๆ ตามร่างกายของตัวละครเธอ จนแล้วในวันหนึ่ง แอนนี่ กลับเข้ามาใน map นายเอด้วยความเป็นห่วง ก็เริ่มที่จะถามทุกอย่างมากขึ้นแต่วันนี้แอนนี่ร้องไห้ฟูมฟาย ร้องหนักมากเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น นายเอพยายามถามอยู่นาน แล้วขอร้องให้เธออย่า log out หนีไปได้ไหม แอนนี่ฝืนใจแล้วบอกกับนายเอไปว่า นายเคยกินเนื้อหมาหรือเปล่า เนื้อหมาที่มันถูกเผาไฟเนี่ย นายเอตกใจมากครับว่าทำไมฉันจะต้องไปกินเนื้อหมา มันเกิดอะไรขึ้นครั้งที่แล้วเธอก็บอกว่าเธอกินน้ำมันเครื่อง ครั้งนี้มันเป็นเนื้อหมามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่แอนนี่ ก็หายไปอีกแล้วครับพร้อมกับมีข้อความส่งมาในส่วนตัวว่าอย่ามาคุยกับแอนนี่อีก และอย่าเล่นเกมกับแอนนี่อีก นายเอเริ่มแปลกใจแล้วครับว่ามันเป็นอะไรกันแน่ มันน่าจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้น หลังจากนั้นแอนนี่ก็หายไปเลยครับไม่ออนอยู่นาน เป็นระยะเวลาหลายเดือน จนวันหนึ่ง นายเอพบว่าแอนนี่กำลัง on อยู่ ใน map ที่เธอสร้างและพูดคุยกันอยู่เป็นประจำ นายเอเข้าไป และพยายามถามถึงเหตุผล พยายามถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แต่แอนนี่ก็วนซ้ำๆ3เรื่องที่พูด ตะปูมีสนิม น้ำมันเครื่อง และหมาย่าง แน่นอนครับว่า นายเอไม่เข้าใจคำถาม และไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น จู่ๆ map ที่แอนนี่เคยคุยกับนายเออย่างเป็นประจำ ก็ลุกเป็นไฟ พร้อมกับตัวละครของแอนนี่ที่ถูกเผา นายเอตกใจมากครับ และรู้สึกประหลาดกับสิ่งที่เกิดขึ้น รู้สึกกลัว มันช่างน่าขนลุกมาก มันเกิดอะไรขึ้น นายเอพยายามออกจาก map ที่แอนนี่สร้างไว้ ทำยังไงก็ออกไม่ได้ สิ่งสุดท้ายที่นายเอทำก็เลยต้องดึงปลั๊กคอมพิวเตอร์ของเขาออก และหลังจากที่นายเอเนี่ยเปิดคอมกลับมาอีกครั้ง ก็พบว่าแอนนี่ ออฟไลน์ไปอีกแล้ว หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว ก็ผ่านไปประมาณเดือนกว่าๆ แอนนี่ไม่ on เลยครับ นายเอเลยเริ่มสืบข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับแอนนี่ จากข้อมูลที่มีการพูดคุยและรู้จักกันมา นายเอค่อยๆสืบไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ไปพบกับ ข้อมูลบางอย่าง สถานที่ที่เธอเรียน เลยได้มีการติดต่อไปครับ เนื่องจากว่านายเอและแอนนี่อยู่ห่างกันมากครับ หรือจะบอกว่าคนละประเทศเลยก็ว่าได้ แต่นายเอก็ไม่ลดละ และอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนของเขา ปรากฏว่านายเอได้รับข้อมูลที่ น่าเศร้าใจมากครับ บุคคลดังกล่าวบอกกับนายเอว่าแอนนี่เสียชีวิตไปแล้ว แอนนี่จากโลกนี้ไปแล้ว เนื่องจากว่าแม่ของเธอประสาทเสีย และคอยเอาแต่ทำร้ายแอนนี่อยู่ตลอดเวลา แอนนี่มีที่พึ่งสุดท้ายเป็นเกม Roblox ที่เธอสร้างขึ้นมา เพื่อที่จะหลบหนีความเป็นจริง แต่แม่ของเธอก็ได้รับรู้เรื่องนี้ และคอยจะทำร้ายร่างกายเธออยู่ตลอดเวลา จนในครั้งหนึ่งที่แอนนี่ถามกับนายเอว่าเคยกินเนื้อหมาไหม นั่นคือหมาของแอนนี่ แม่ของเธอคลั่งอย่างหนัก และทำการเอาหมาที่แอนนี่รัก มาให้แอนนี่กิน หลังจากที่เกิดเรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้น แอนนี่พยายามหนีออกจากบ้านครับ แต่ก็ทำไม่สำเร็จ สุดท้ายแม่ของแอนนี่ก็จัดการ พาเธอจากโลกนี้ไป นายเอช็อกมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ และไม่คิดว่า แอนนี่จะต้องมาเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้ หลังจากที่ นายเอได้รับรู้ถึงความจริงที่เกิดขึ้นแล้ว นายเอช็อกและเสียใจอยู่นาน แต่แล้ว หลังจากผ่านไป ได้หลายเดือน ตัวละครแอนนี่ก็กลับมาออนไลน์อีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป มีผู้คนเข้ามาอยู่ใน map ที่แอนนี่สร้างเต็มไปหมด และแอนนี่ก็จะคอยถามคำถามที่เคยถามแบบเดียวกับนายเอกับผู้เล่นทุกคน และใครก็ตามที่ตอบคำถามไม่ได้ ไฟก็จะลุกท่วม map และทุกคนเหล่านั้นก็ไม่สามารถออกจาก map ได้ไม่ว่าจะทำยังไง ทุกคนเริ่มโดนตาม เริ่มโดนหลอกหลอน บ้างก็ว่าแอนนี่เข้าไปหลอนยันชีวิตจริงของพวกเขา แต่เรื่องนี้ก็จบลงในปี 2019 แล้วก็เงียบหายไป ก่อนที่จะพบว่าทั้งหมดมันเป็นแค่ creepypasta หรือเรื่องเล่าที่ถูกสร้างขึ้นมาเพียงเท่านั้น และท่านผู้ชมล่ะ คิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริง หรือเรื่องโกหก